นะยิ้มชิมแล้วไม่นัวขาดความนัว ยิ้มก็เลยจะเอาเป็น มะเขือเทศนะคะ ที่ยิ้ม ทำเอง เอามา ผัดกับน้ำมันให้เขา เป็นซอสมะเขือเทศที่เข้มข้นเนาะ แล้วก็จะใส่ลงไปเพิ่มความนัวนะ ยิ้มไม่ได้ใส่ เครื่องปรุงอย่างอื่นนะ ชิมไปแล้วขาดความนัว ใส่น้ำตาลปี๊บ ลงไป ก็จะอร่อย แต่อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะเน้น <laughs> เดี๋ยวจะเน้นแบบไม่ใส่ ใส่แค่เกลืออย่างเดียวไงเพื่อนๆ จะทำแล้วก็จะกินให้เพื่อนๆได้ดูกัน โอเค เดี๋ยวยิ้มลองชิมดู โอเค มะเขือเทศของเราก็เพิ่มความนัวได้เหมือนกันเนาะ อร่อยแล้วค่ะ ใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศเข้าไป1ช้อนพูนๆเลย ถึงว่าเนาะมะเขือเทศทำอะไรก็อร่อยจริงๆ เอาไปตำ ใส่ไปเลย เราทำเองอันนี้ เราเอามาเคี่ยวเป็นซอสมะเขือเทศเอง เอาไว้ใส่ผัด ใส่แกง ยิ้มยิ้มก็จะใส่ จะทำแกงถั่วแช่ช่องแข็งไว้ แล้วก็เวลาจะกินก็เอามากินอย่างนี้นะ ประหยัดเวลา เพราะว่ายิ้มยิ้มก็ทำงานข้างนอกบ้านในบ้านด้วยนะคะ ประหยัดเวลา เนี่ย นะคะ เครื่องเทศ เครื่องอะไรที่เรากินเข้าไปก็ดีต่อร่างกาย ไปดูแลเส้นผม ดูแลกระดูกกระชายนะคะ สรรพคุณเยอะแยะมากเลย สับปะรดนี่ก็ ความหวานเนาะ ความหวานแล้วก็ไปช่วยย่อยจากผัก ในอาหารที่เรากินเข้าไปเนาะ สับปะรดใส่กับ หน่อไม้ เป็นคู่กันเลยนะคะ <laughs> ช่วยย่อย เพราะว่าหน่อไม้ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเปื่อยเนาะ อร่อย อร่อยแล้วค่ะ อร่อยมากๆ อร่อยสุดๆ โอเค จากนั้นก็จะใส่เป็นผักชีต้นหอมนะคะ ยิ้มไม่มีใบโหระพา ถ้ามีใบโหระพาด้วยก็ดีมากๆเลย เอามาปลูกปีนี้ใบโหระพาไม่ค่อยสวย ต้องไปซื้อมาใหม่เนาะ นะ อร่อยมากๆเลยค่ะ โอเค ไม่ต้องใส่เป็นน้ำตาลปี๊บแล้วเนาะ ก็ใส่เป็นมะเขือเทศเอานะ เพราะว่า <laughs> ยิ้มก็แอบกินเหมือนกันนะ น้ำตาลปี๊บ ไม่ได้กินน้ำตาลทราย กินน้ำตาลปี๊บก็ไม่มีผลอะไรร่างกายเราสามารถย่อยได้ แต่ถ้ากินน้ำตาลทรายปุ๊บเนี่ยร่างกายขี้เกียจย่อยเลยเพื่อนๆ เนาะ <laughs> เอามาแชร์นิดนึง แชร์เคล็ดลับนิดนึง น้ำตาลทราย เวลากินเข้าไปก็จะมีผลข้างเคียงนะ ไอตัวย่อยที่ว่าเรากินเข้าไป เขาก็ไม่ทำงานเลย เขาหลับเลย กับแอลกอฮอล์ตัวหนึ่ง เบียร์เหล้าอะไรอย่างเงี้ย ถ้ากินเข้าไปเนี่ย ตัวย่อย เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวย่อย จุลินทรีย์ในร่างกาย จุลินทรีย์ในลำไส้นะ เขาก็จะนอนหลับเลย <laughs> ขี้เกียจ แล้วก็เมา เนี่ย ยิ้มกินเองกับตัวเอง แล้วก็เห็นผลข้างเคียงก็เลยเอามาแชร์นิดนึงนะคะ ความรู้เล็กๆน้อยๆ เนาะ ความรู้เล็กๆน้อยๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ขออนุญาตไปกินแกงนะคะ แกงผักรวมมิตรก่อนนะคะ เพื่อนๆอร่อยมากๆ เดี๋ยวชิมให้ดู